Here we go ได้มาแล้วครับ ได้ตัวบวกมาแล้วสำหรับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ คอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการครับว่าสอยริชาร์ลิสันก็มาจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเนี่ยหกสิบ ล้านปอนด์นะครับ จบแล้วนะครับ สิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับแฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเมื่อล่าสุดทางสโมสรเนี่ยยืนยันปิดดีลคว้าตัวริชาร์ลิสันครับกองหน้าจากเอเวอร์ตันเนี่ยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเดินหน้าอย่างต่อเนื่องกับการเสริมแกร่งในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาได้มาแล้วทั้งอีฟบิซูมาอีวานเปรซิตแล้วก็เฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะครับ ในตำแหน่งแนวรุกเนี่ยพวกเขาให้ความสนใจริชาร์ลิสันครับสตาร์กองหน้าของเอเวอร์ตันเนี่ยก่อนที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่านักเตะเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนมีการตรวจร่างกายกันที่บราซิลไปเมื่อวานนี้เองครับ ล่าสุดครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าสามารถปิดดีลคว้าตัวริชาร์ลิสันครับด้วยสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แม้จะไม่มีรายงานเรื่องค่าตัวแต่สื่อเนี่ยระบุว่าเอเวอร์ตันเนี่ยจะได้เงินในดีลนี้เนี่ยหกสิบ ล้านปอนด์รวม add-on แล้วนะครับ เอเวอร์ตันครับคว้ากองหน้าอย่างริชาร์ลิสันเนี่ยวัย ยี่สิบห้า ปีมาจากวัตฟอร์ดในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวราวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เขาลงเล่นในเอเวอร์ตันไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นัด ทุกรายการแล้วนะครับ ผลงานยิงไป ห้าสิบสาม ลูกกับ สิบสี่ แอสซิสต์นะครับริชาร์ลิสันเนี่ยลงเล่นให้ทีมชาติบราซิลไปชุดใหญ่นะก็คือ สามสิบหก นัด ยิงไป สิบสี่ ลูกนะครับ อือหือ จบแล้วสำหรับริชาร์ลิสันกับสเปอร์นะครับ ย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเรียบร้อยครับ หกสิบ ล้านปอนด์จบแล้ว ทุกคนคิดว่าไง คอมเมนต์เข้ามาเลย ขอบคุณครับ